สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูนุกในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ภัยธรรมชาติ เรื่องแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวคือการเคลื่อนตัวของแผ่นดินตามรอยเลื่อนทำให้แผ่นดินเกิดการสั่นสะเทือน สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวคือ การเคลื่อนตัวของเปลือกโลก การปะทุของภูเขาไฟ การระเบิดของภูเขาเพื่อสร้างเขื่อน การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากแผ่นดินไหว การเตรียมพร้อม 1. จัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน ในห้องเรียน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่วางสิ่งของที่มีน้ำหนักมากบนที่สูง เพราะอาจร่วงหล่นมากระทบกระแทกร่างกายให้บาดเจ็บ 2. ผูกยึดอุปกรณ์ของตกแต่งที่อาจทำให้เกิดอันตรายหากมีแผ่นดินไหว เช่น ผูกยึดตู้โชว์ ชั้นวางหนังสือ ไว้กับพื้นหรือผนังให้แน่น 3. จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็น เช่น ไฟฉาย กระเป๋ายา ไว้ให้พร้อม 4. เรียนรู้วิธีปฐมพยาบาล และการปฏิบัติตนที่ถูกต้อง เพื่อเตรียมรับสถานการณ์แผ่นดินไหวอยู่เสมอ 5. ฝึกซ้อมการปฏิบัติตนหากเกิดแผ่นดินไหวอยู่เสมอ เมื่อเกิดแผ่นดินไหว 1. ควบคุมสติให้มั่นคง พยายามอย่าตื่นตกใจ หากอยู่ในบ้านควรอยู่ในบ้านเช่นเดิม และหากอยู่นอกบ้านไม่ควรวิ่งเข้าบ้าน เพราะอาจจะได้รับอันตราย 2. อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า ต้นไม้ใหญ่หรือตึกสูงที่อาจจะล้มทับหรือพังทลายลงมา 3. หาที่หลบกำบังในส่วนของบ้านที่มีโครงสร้างมั่นคง แข็งแรง อยู่ห่างจากประตูหน้าต่างหรือบริเวณที่เป็นกระจก 4. หากอยู่ในรถยนต์ให้หยุดรถและอยู่ในรถจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุด 5. ไม่ใช้ไม้ขีดไฟ เทียนไข หรือสิ่งที่ทำให้เกิดประกายไฟ เพราะอาจจะมีแก๊สรั่ว 6. ไม่ใช้ลิฟต์ขณะเกิดแผ่นดินไหว 7. อยู่ห่างจากชายฝั่งทะเล เพราะอาจจะเกิดคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาฝั่ง อันนี้คือภาพความเสียหายจากแผ่นดินไหวที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ หลังเกิดแผ่นดินไหว 1. สำรวจตนเองและคนอื่นว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ และทำการปฐมพยาบาล 2. รีบออกจากตึกอาคารที่พังเสียหาย เพราะอาจมีการถล่มลงมา 3. สวมรองเท้าบูทยางหรือรองเท้าหุ้มส้น เพราะอาจจะถูกของแหลมคมทิ่มตำ 4. ตรวจสอบสายไฟท่อน้ำ ท่อแก๊สว่ารั่วหรือไม่ และไม่อยู่ใกล้สายไฟที่รั่วลงมาหรือขาด เพราะอาจถูกไฟฟ้าดูด 5. ติดตามประกาศจากทางราชการและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เดี๋ยวมาชมวิดีโอให้ความรู้เพิ่มเติมเรื่องแผ่นดินไหวกันนะคะ
แผ่นดินไหว ปัจจุบันเรามักจะได้ยินข่าวการเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆ ซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวแต่ละครั้งได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนของประชาชนเป็นจำนวนมาก แล้วสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าการเกิดแผ่นดินไหวแต่ละครั้งเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาดูสาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวกันนะครับ เนื่องจากพื้นดินของโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น มีการเคลื่อนที่อย่างช้าๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อแผ่นเปลือกโลกเกิดการเคลื่อนตัวฉับพลัน จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง อ้าว แล้วทำไมแผ่นเปลือกโลกถึงเคลื่อนตัวตลอดเวลาล่ะ ก็เพราะว่าภายในโลกของเรานั้นมีพลังงานความร้อนไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา เมื่อพลังงานความร้อนเกิดแรงดันสะสมมากขึ้น จึงปลดปล่อยพลังงานความร้อนเหล่านั้นออกมาอย่างฉับพลัน จึงทำให้เกิดแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่น เกิดการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสียดสีกันของแผ่นเปลือกโลก การแยกตัวจากกันของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งอาจจะทำให้แรงดันของพลังงานความร้อนภายในโลกถูกปล่อยออกมา การชนกันของแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นที่วิ่งเข้าหากัน สร้างความเสียหายบริเวณกว้าง และยังส่งผลกระทบไปยังบริเวณที่ไกลออกไป จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิติดตามมาได้อีกด้วย ส่วนใหญ่จะเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณนั้นเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ นอกจากการเคลื่อนที่ตรงบริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกแล้ว แรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิด ก็ยังเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้นั่นเองครับ แล้วเราสงสัยกันไหมครับว่าแผ่นดินไหวแต่ละครั้งเนี่ยมีระดับความรุนแรงแค่ไหนกัน ความรุนแรงของแผ่นดินไหวระดับไมโครที่มีขนาด 1-2.9 ริกเตอร์ ในระดับนี้รู้สึกว่าเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อย ไปจนถึงขั้นรู้สึกถึงความสั่นไหว บางครั้งรู้สึกเหมือนวิงเวียนศีรษะ ความรุนแรงของแผ่นดินไหวระดับไมเนอร์ที่มีขนาด 3-4.9 ริกเตอร์ เริ่มมีความรุนแรงในระดับปานกลาง คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่บนตึกสูงๆ สามารถรู้สึกแรงสั่นสะเทือนได้ สิ่งของต่างๆภายในอาคารเริ่มมีการสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน ความรุนแรงของแผ่นดินไหวระดับไลท์ แรงสั่นสะเทือนจะอยู่ที่ 5-5.9 ริกเตอร์ ระดับนี้จะเกิดความสั่นไหวรุนแรง บริเวณกว้าง วัตถุต่างๆเริ่มสั่นไหวอย่างชัดเจน ความรุนแรงของแผ่นดินไหวระดับโมเดอเรต แรงสั่นสะเทือนจะอยู่ที่ 6-6.9 ริกเตอร์ เริ่มเกิดการสั่นไหวค่อนข้างรุนแรงมากขึ้น อาคารเริ่มเสียหายพังทลายลงมา ความรุนแรงของแผ่นดินไหวระดับสตรอง แรงสั่นสะเทือนจะอยู่ที่ 7 ริกเตอร์ขึ้นไป เป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เกิดการสั่นไหวร้ายแรง อาคารสิ่งก่อสร้างมีความเสียหายเป็นอย่างมาก แผ่นดินแยกวัตถุที่อยู่บนพื้นถูกเหวี่ยงกระเด็น ล้างผลาญทุกสิ่งทุกอย่างสร้างความเสียหายรุนแรงมาก วิธีปฏิบัติและป้องกันตัวเองเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ขณะเกิดแผ่นดินไหว อย่าตื่นตกใจไป พยายามควบคุมสติ หากอยู่ในบ้านให้หมอบในใต้โต๊ะที่มีโครงสร้างแข็งแรงที่สามารถรับน้ำหนักได้มาก หากอยู่ในอาคารสูง ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด และรีบออกจากอาคารโดยเร็วนะครับ ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้ง ให้อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า สิ่งห้อยแขวนต่างๆ หรืออาคารสูงๆที่อาจจะพังลงมาได้ ภัยธรรมชาติอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเราควรเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองจากภัยธรรมชาติเหล่านี้อยู่ตลอดเวลานะครับ
สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ